สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีรายการบั้งไฟวันที่ 11 พฤษภาคม 2566 บ้านนาพายนะครับ ตำบลโนนลัง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ บั้งที่ 1 ใกล้รุ่งครับ บั้งที่ 2 ท้าวผาแดง บั้งที่ 3 ส.ใจรัก บั้งที่ 4 ก้องฟ้า บั้งที่ 5 ส.พรพิมล บั้งที่ 6 น้องฟอร์ดหอมแดง บั้งที่ 7 ฟ้าหลังฝน บั้งที่ 8 ตาพันเปอร์เซ็นต์ บั้งที่ 9 อาบังบวกเทพดีนะครับ บั้งที่ 10 ลูกชายหล้า บั้งที่ 11 สายบี วงเล็บช้างเผือกครับ บั้งที่ 12 เจ๊ป้อมสั่งลุยบวกพรหมนิมิตครับ บั้งที่ 13 ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายครับ บั้งที่ 14 ไผ่สีทอง บั้งที่ 15 สามเทพนะครับผม ตุลาการโดยอ้ายแก่แด่เมืองมหานะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม ผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้หมานนะครับผม หมัดเด็ดของลุงหลอดมีท้าวผาแดง ก้องฟ้า ส.พรพิมล ไผ่สีทอง สามเทพ ห้าบั้ง ห้าหมัดเด็ดนะครับผม อันนี้เป็นความชอบส่วนโตนะครับผม บ่เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟนะครับ บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนโตนะครับผม มักกะตาม เห็นต่างกะสวนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ